ສຸກສະບາຍດີ เอฟ ซี ที่ฮักแพงทุกทุกท่านเนาะ นี่ก็มาพบพ้อกับช่องบ่าวลาว พาเพลินคือเก่าพี่น้องเลย บ่ได้ไปทางใดพี่น้องเอ้ยอยู่เฮือนอยู่ซานมื้อนี้ เปิดภาพมาสิเห็น เห็นไหเห็นอุนี่แหละเห็นไหว่าซั่น <laughs> ไหกับปุ้ย มื้อนี้นางเอกสิมาห่อกาบ ห่อกาบข้าวโพดให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย
เอองามบ่ตัวนี้งามบ่
ห่อหวานน่ะนะหวานกาบข้าวโพดน่ะนะนี่ๆๆ
เนาะ งามบ่แม่
อืมเบิ่งเอานี่หวานกาบข้าวโพดพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
อืม
คือเวียดเตียง
ห่อหยังก็หวานกาบข้าวโพดซะบ่
ห่อกาบข้าวโพด
เออห่อกาบข้าวโพดพี่น้องเว้าภาษาพื้นบ้านก็ห่อกาบข้าวโพดหั้นน่ะ
กาบมักสลี
ห่อกาบมักสาลี
พันเอิ้นมักสลีห่อกาบมักสลี
จังนั้นเพิ่นสิว่าเอาห่อกาบนั่นแหละเอาเอากาบมันมาห่อนำบ่แม่นพี่น้องเอ้ย
เอากาบมันมาห่อ
เอากาบมันห่อนั่นแหละห่อมักสาลีหั้นเนาะ ห่อแล้วก็ไปนึ่งหั้นแหละเนาะถ้าเบิ่งถ้าชมนำกันพี่น้องเอ้ยตอนนี้กำลังเลือกอยู่ กำลังเลือกเอามักสาลีสิเอากาบมันสิแกะเอากาบมัน
สบายดี
มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อมากินนำกัน
เคยกินอยู่ห่อกาบมักสลี
เคยกินบ่พี่น้องห่อกาบมักสาลีนี่
น้องกินเป็นบ่
แกะเอากาบมันนี่แหละไปห่อ เดี๋ยวถ้าเบิ่งเด้อพี่น้อง วิธีเฮ็ด วิธีเฮ็ดห่อกาบมักสาลีถ้าเบิ่ง เบิ่งแล้วแล้วก็ไปเฮ็ดกินเอง <laughs> ถ้าเบิ่งนำกัน
เทิงมันบ่ใส่
ขั้นตอนที่สองพี่น้องเอ้ย จากที่แกะกาบแกะหยังออกแล้วก็มาปาดก่อนเนาะมาซอยเอาก่อน ปาดเอาแต่ น้ำมันคือ พงเข้าตาแล้วบาดนี้ ปาดเอาแต่เนื้อมันแต่ในมันเนาะบ่แม่นสิห่อทั้งหมากเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ได้ห่อทั้งหมากเด้ นี่กาบมันก็ได้สิห่อแต่กาบนี่แหละ หลายคู่หลายคนผู้เพิ่นเฮ็ดเป็นเพิ่นก็ อาจจะมีขั้นตอนมีวิธีของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ว่ากันเด้ออันนี้เราบอกเฉพาะว่าคนที่บ่เป็นที่บ่เคยเฮ็ดว่าซั่นซะให้เบิ่งเอา เบิ่งเอาแล้วก็ไปเฮ็ดกินเองพี่น้องเอ้ย ใส่มะพร้าวนำเลยพี่น้องเอ้ย ขูดมะพร้าวใส่นำ
กระต่ายกับกระต่ายตีนลูก อืม
<laughs> ลูกสาวนั่งเฝ้าแล้วสาวมันขูดมะพร้าวพี่น้องเอ้ย สาวจินดาขูดมะพร้าว
เป็นตาอาย เป็นตาอายกระต่ายบ่มีตีน
ก็สิอายไปหยังเอาพี่น้องก็ตายก็เป็นแนวนี้แหละ
มันบ่มีตีน ตอนแรงไปบ่เธอ
ใส่ข้าวนำได้พี่น้องเอ้ยตำข้าวใส่นำเด้ ไว้มันเหนียวเด้ต้องตำข้าวใส่นำเนาะ <coughs> ตำข้าวให้มุ่นนั่นแหละ <coughs> ขออภัยขออภัยเป็นไอเป็นไอตำข้าวให้มุ่นแล้วก็เอาอันนี้ข้าวโพดลงไปตำใส่กันอีกตำเลยพี่น้องเอ้ยตำข้าวโพดใส่กับข้าวนั่นแหละบ่ง่ายพี่น้องเอ้ยบ่ง่ายบ่ง่ายต้องใจเย็นๆเด้อเฮ็ดอันนี้เด้อถ้าใจร้อนเดี๋ยว <laughs> เฮ็ดบ่แล้วพี่น้องเอ้ยต้องใจเย็นๆมันใช้เวลานะเพราะเราต้องมาตำ
ตำให้มันเข้ากันตำให้แหลกพี่น้อง
อืมเพื่อสิตำแล้วนี่ก็ <laughs> พี่น้องเอ้ยอืมเนาะแต่ก็บ่บ่ถึงว่าเอาให้ละเอียดพี่น้องเอ้ยตำส่ำใดส่ำหนึ่งเพราะมันเข้าเนื้อเข้าน้ำแล้วก็บ่ได้ดอกเนาะแม่นบ่
ละเอียดละเอียด
เอาให้ละเอียดเลยซะบ่
ก็บ่ละเอียดคักแล้วเมื่อย
เอาพอมันแตกหั้นนะพี่น้องส่ำใดส่ำหนึ่งก็พอดอกพอมันแตกออกจากเม็ดมันน่ะ
ให้แตกละเอียดได้ก็ดี
โอ้ก็ว่าเอาละเอียดปานนั้นไปปั่นเอาโลดพี่น้องเอ้ยเอาไปหมักละเอียดปานนั้นน่ะใส่เครื่องปั่นเอาเลยเนาะง่ายดีง่ายที่สุดเลยล่ะแล้วมันสิเป็นโจ๊กอะนะคล้ายๆโจ๊กเลยถ้าไปเฮ็ดแบบนั้นเด้อล้นครก
โอ้ยนะ
เพื่อใส่เครื่องเข้าไปนี่แฮ่งสิหลายกว่านี้บัดนี้นะ
เครื่อง
ยังบ่ได้ใส่เครื่องพี่น้องเอ้ยเครื่องปรุงมันนั่นแหละมาเด้อพี่น้องเด้อมากินนำกันเด้อห่อกาบมะข้าวโพดห่อกาบสาลีใครอยากหวานก็ใส่น้ำตาลหลายๆเอาพี่น้องเอ้ย
แล้วแต่ผู้มัก
อืมถ้าผู้บ่มักหวานก็บ่ต้องใส่หลายดอกน้ำตาลเพราะว่าข้าวโพดมันก็หวานอยู่แล้วล่ะบางพันธุ์มันก็หวาน
พันน้ำผึ้งพันน้ำผึ้งอันนี้มันพันน้ำผึ้ง
อืมบางพันธุ์มันสิหวานใส่มะพร้าวพี่น้องบัดนี้ <coughs> สิมีขี้ฝุ่นบ่ย้านขี้ฝุ่นติโอ้ยไผสิไปให้มีขี้ฝุ่นเนาะพี่น้องก็ป้องกันแหละเนาะอืมใส่มะพร้าวลงไป
จะเปิดปิดนะเปิดเลยเปิด
น้ำตาลโอ้โหน้ำตาลในใจให้ใส่เบิดถุงบ่ได้พี่น้องน้ำตาลมันสิได้หวานๆมันยังบ่พอได้พี่น้องน้ำตาลส่ำนี้น่ะยังบ่พอดอก
อืมพอพอก่อน
มาว่าโรยเกลือลงไปพี่น้องเพิ่มรสชาติมัน
ใส่จังหน่อยเพราะมัน
อืมใส่หลายมันสิเค็มได้ใส่เกลือน่ะเค็มปะแล่มปะแล่มบ่เป็นตากินพี่น้องนี่คือสูตรเนาะพี่น้องเนาะสูตรและขั้นตอนการเฮ็ดห่อกาบข้าวโพดว่าซั่นซะฮักแพงแบ่งปันกันเด้อพี่น้องเด้อแบ่งปันสูตร <laughs> ฮักแพงแบ่งปันขั้นตอนเลยและวิธีการทำว่าซั่นซะถ้าไผอยากเนาะไผอยากเฮ็ดกินเองอะนะพี่น้องอืมผู้เพิ่นอยากเฮ็ดกินเองก็เฮ็ดเอานี่แหละเฮ็ดตามนี้โลดพี่น้องเอ้ยตามสูตรนี่ล่ะที่ที่ที่เบิ่งที่เห็นนี่แหละพี่น้องเอ้ยบ่มีหยังพิเศษดอกเนาะบ่มีหยังยากอีกนี่ล่ะ
พอ
ขั้นตอนต่อไปก็สิห่อแล้วบัดนี้พี่น้อง
ห่อด้วยไหมยาย เราก็เอาบวชมาใส่แล้วเลย นี่เด้หัวเตรียมมาเรียบร้อยแล้ว
ใหญ่เพิ่นสิโชว์
มวยดิ
ฝีมือเพิ่นสิห่อกาบข้าวโพด
ฮะใส่มวยดิ ไทยเนี่ยนะ
ใบแตกบ่
น่ะห่อยากเลยแค่นี้นะ มันแตกเนาะ
ใส่รถ
อืมใบแตก
อันเห็นไง ห้าพัน
จัก จักเพิ่นขายกันแบบใดพี่น้องเอ้ยอันนี้บ่ได้เฮ็ดขายได้เฮ็ดกินนี่แหละเฮ็ดกินนะพี่น้องบ่ได้เฮ็ดขายเด้ตามหลักน่ะตำมันสิให้มันหมุนกว่านี้เด้เม็ดข้าวโพดน่ะเนาะว่ามันเป็นแนวนี้แม่นบ่อันนี้คือตำบ่แหลกแม่นบ่ตำบ่
ก็นี่แล้ว แล้วแต่คนมัก
อืมแมงวันก็สิหลายแหน่จักหน่อยเพราะว่ามันหอมแนวนี้แหละพี่น้องบ้านนอกเนาะบ้านนอกคอกนาเรามันก็มี <laughs> แมงหมี่แมงวันนั่นแหละอืมเป็นเรื่องธรรมชาติ
เอาห่อ
อืมห่อเอาลงไปตั้งไว้ตั้งไว้ในในหวด
กินกินมา
ตั้งไว้
อืม
จ้ะ
กินหน่อยกิน
ใช่
กิน
ส่วนมากนะเขาเจ้าสิบ่ค่อยเฮ็ดดอกพี่น้องเอ้ยมันเฮ็ดยากหั้นแหละเนาะมันนานมันหยังมันนานได้กินว่าซั้นซะเขาเจ้าส่วนมากเขาบ่ค่อยเฮ็ดกันดอกมีแต่ต้มหั้นแหละส่วนมากก็เดะบ่ค่อยมีห่อกาบเลยมันเฮ็ดยากมันหลายขั้นตอนนี่แหละคันบ่ดูอีหลีนะ บ่ <laughs> บ่ได้กินว่าซั้นซะต้องคนดูแล้วก็จั่งเฮ็ดอันนี้
มันเห็ดมันยิมันย่อยสิตัวขี้ข้าน
อืม เฮ็ดมันยิกมันย่อยขี้คร้าน
ใครเนี่ยจะต้มบ่ต้มมาแล้วกินโลด
บ่แซ่บ
แต่ก็ แต่มันก็แซ่บมันแซ่บเด้พี่น้องเฮ็ดอันนี้มันแซ่บลื่นต้มเดะแซ่บต่างกันเนาะ
ต้มบ่แซ่บ
อืม
โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ถึงเวลาที่รอคอยพี่น้องเอ้ยสุกเรียบร้อย
มันคือฮ้อนแท้มาเด้อพี่น้องกินห่อกาบเด้อ
อ๋อครับ
ห่อกาบห่อกาบ
ห่อกาบหยัง
ห่อกาบสาลีฮ้อนฮ้อน
มันก็ฮ้อนปกติพี่น้องเอ้ยเพิ่งเอาออกจากหัวจากเตาใหม่ๆสดๆร้อนๆโลด
ตามชิมดู
เฮ้ยถ่ายรูปก่อน
มาเด้อมาเด้อมาเด้อยังมีเวลาแอปอยู่เนาะเบิ่งเอาเนาะ
บอถ่ายรูปก่อน
ยังมีอารมณ์ปานนั้น
เอาที่กองแรงเลยฉันบอก
สองโมงสามสิบแปด
สามโมง
เสียงตีกลองแรงพี่น้องเอ้ย
เออ
เอาแปดคำมานี่
ชาจินดากินโซ่เลยพี่น้อง
มาใหญ่กินมึงดูกินใหญ่
แซ่บแซ่บ
เอา
เสียดายอย่างหนึ่งมันฮ้อน
ตอนที่ชุก
นี่พี่น้องอืมนี่ห่อกาบข้าวโพดพี่น้องเอ้ยสุกเรียบร้อยอืม
เคยกินบ่เคยกินบ่พี่น้องเคยกินบ่
สีสันน่ากินพี่น้องเอ้ยหวานๆเนาะเอาล่ะพี่น้องเอ้ยขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อ
อืม
นี่คือคลิปขั้นตอนและวิธีการ
เอิ้นนะแม่ลำ
เฮ็ดห่อกาบพี่น้องเอ้ยเนาะ
ห้องแน่พี่น้องกินน้ำนะ
เท้าเนาะ
ไปได้บ่าวลาม
เออว่าได้กินห่อกาบเด้อเช้าเด้อ
เออนั่นน่ะติเนาะ
เคยกินอยู่บ่นี่ เฮานะ
อืม ไปแล้วพี่น้องก็ขออำลาพาจากไว้ส่ำนี้เนาะไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ
กินลูก
หอม
ขอบบุญขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมา
หลานมา
ฮะ
ชม
แซ่บได้
ขอบอกขอบใจที่ติดตามมาตลอดมาเนาะพี่น้องไปแล้วสบายดี
ฮะ